อย่างหนึ่งท่านจะให้เขาคุยยังไง
เงื่อนไขที่ผมไปเนี่ยผมถือเงื่อนไขของกองทัพบกไป6ข้อก็อยู่ในนั้นกองทัพบกทราบนะครับท่านถามดูนะครับไม่จำเป็นต้อง
การถอนอาวุธออกจากพื้นที่ชายแดนปัก
ทำไม
คนเรียกร้องให้กัมพูชา
ท่านใจเย็นท่านใจเย็นท่านใจ
ประชาชนของเราท่านยื่นเงื่อนไขไปไหม
ท่านใจเย็นๆคิดถึงผลประโยชน์ประเทศชาติและกองทัพบกที่ออกมาพูดเนี่ยได้มาเสนอเนี่ยก็คือเสนอในเงื่อนไขที่เรารับได้ที่จะอยู่แล้วก็เจรจากันต่อนะครับทั้งหมดของกองทัพบกโดยที่รัฐมนตรีกลาโหม รักษาการอยู่ด้วยเนี่ยผมได้เสนอนี้เข้าไปในที่ประชุมซึ่งก็ที่ประชุมก็ยอมรับแล้ว 6-7 ข้อที่รัฐมนตรีที่ทางกองทัพบกและก็ทางกองทัพเสนอมาเนี่ยอยู่ในนั้นหมดครับก็ท่านลองไปถามข้อปรึกษา
รัฐบาลกดดันเรื่องภาษีใช่ไหมคะเอาภาษีไปผูกคอกองทัพใช่ไหมคะภาษีของทรัมป์นะคะมันเกี่ยวไหม
นี่ท่านทำหน้าที่สื่อที่จะถามผมเพื่อได้ข้อความหรือว่าท่านเอาประเด็นที่ท่านเชื่อมั่นแล้วก็มากดดัน
ใช่ ก็ต้องถามแล้วมันจริงไหมว่าเกี่ยวกับเรื่องภาษี
ผมพอแล้วครับไม่คุยด้วย
ท่านมาชี้แจงก่อนค่ะว่าที่ท่านตัดสินอย่างนี้เพราะเรื่องภาษีของทรัมป์